ปกติชีวิตเราเนี่ยเวลาใช้กับข้างนอกใช้ความตั้งใจอะไรสักอย่างเนี่ยมันจะใช้พลังงานก็เหมือนวันไหนที่แบบงานเยอะๆเราจะเครียดพอเครียดเยอะๆเราก็จะเหนื่อยล้าเรื่องเดียวกันฮะแต่ว่าสมาธิเราจะกลับด้านกันหนึ่งก็คือแทนที่จะมองข้างนอกเราจะมองข้างในสองแทนที่เราจะใช้กำลังเยอะๆเราจะใช้กำลังน้อยที่สุดข้างนอกเนี่ยยิ่ง concentrate ยิ่งเหนื่อยยิ่งล้าข้างใน concentrate มันใช้พลังงานน้อยไงมันจะผลิตพลังงานนี่คือความสุข ความสุขที่เป็นสัมผัสทั้งห้ามนุษย์ต้องชอบไงที่นอนห้องรถสวยๆหรูๆอาหารอร่อยฟังเพลงมันจะรู้สึกว้าวแป๊บหนึ่งอ่ะพอนั่งไปอยู่ไปก็ปกติอ่าเพราะว่าใจมันตั้งค่าตามไงแต่ว่าไอ้พวกนี้มันมีมิติเดียวจังหวะที่มันจะอยู่กับเราเนี่ยมันสั้นเพราะมันมันดึงเราสุขปุ๊บเนี่ยใจเนี่ยมันจะปรับตามให้กลายเป็นค่าธรรมดามนุษย์เลยถึงวิ่งหาความสุขไม่หยุดเพราะรู้สึกว่าเอ้ยอ้าวไม่พออีกเอาวิ่งเอาอีกไม่พออีกวิ่งเอาอีกสุขจากใจเนี่ยมันเป็นสุขด้านกลับไม่เป็นสุขเหมือนเอาเราปลั๊กไปต่อกับเนี่ยเราเวลาชาร์จแบตชาร์จอะไรเนี่ยต่อปุ๊บพลังงานจะไหลเข้ามาเลยอัตโนมัติเหมือนกันฮะพอใจเราเนี่ยมันอยู่นิ่งๆอ่ะ มันจะผลิตพลังงานการทำงานของใจเราเนี่ยนักจิตวิทยาเนี่ยเปรียบใจเป็นก้อนน้ำแข็งที่ลอยอยู่กลางทะเลน้ำแข็งส่วนที่เราเห็นอยู่เหนือน้ำเนี่ยเราเรียกมันว่าจิตสำนึกคือ conscious ส่วนที่อยู่ใต้น้ำเนี่ยคือ subconscious จิตใต้สำนึกคำถามคือว่าเราเนี่ยใช้เวลาที่ต้องมีการคิดเกี่ยวข้องเนี่ยมันจะอยู่ภาคที่อยู่เหนือน้ำเสมอซึ่งมนุษย์เนี่ยลืมไปไงว่าจริงๆมันมีอีกภาคหนึ่งที่อยู่ใต้น้ำแล้วมนุษย์ไม่รู้เลยว่าจะเข้าไปใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้ยังไงสมาธินี่ไงเพราะว่าการคิดมาดู process การคิดก่อนเห็นจำคิดรู้คืออะไรคือการ contact ฮะสัญญาณเนี่ยส่งมาที่การรับรู้นี่คือเห็นเนาะจำคืออะไรมันจะวิ่งเข้าไปเพื่อไปหาส่วนที่เป็นความจำแล้วก็หาจุดที่มัน matching กัน เมื่อเรารู้อะไรก่อนเนี่ยสิ่งที่มาใหม่มันจะเข้าไปหาสิ่งที่รู้ก่อน เมื่อเราเรียนภาษาอะไรก่อนเนี่ยเรารู้ภาษาอะไรอ่ะเราฟังภาษานั้นรู้เรื่องพอมันกระทบกันปั๊บเนี่ยมันจะเกิดการคิดคิดปุ๊บก็คือสิ่งใหม่เกิดจึงรู้นั้นมันจะต้องมีการเคลื่อนไหวมีการไหลเวียนของข้อมูลใหม่ๆแล้วก็เทียบกับข้อมูลเก่าๆความฉลาดมนุษย์เนี่ยก็เกิดจากกระบวนการนี้ สมาธิเนี่ยพาใจเราทำงานอีกรูปแบบหนึ่งเอาง่ายๆก็คือมันจะเป็นภาวะที่เราเข้าเอาใจเราเข้าไปสู่ภาคของ subconscious จิตใต้สำนึกจะเข้าไปได้ไงวิธีการเนี่ยใจต้องไม่เคลื่อนไหวใจต้องไม่ทำงานให้ใจนิ่งๆพอใจนิ่งๆปุ๊บเอ้าแล้วใจนิ่งๆมันจะไม่ได้ประโยชน์อะไรอ่ะหลักการอย่างนี้ในเวลาที่เรานั่งอยู่เนี่ยนะมีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยวิ่งผ่านเราเยอะแยะมากมายเลยนะเราเปิดวิทยุสิเราได้ยินเสียงวิทยุเปิดทีวีเราได้ดูทีวีโทรศัพท์ที่เราคุยเนี่ยมันก็คือคลื่นไง แต่ตาหูจมูกเราไม่เห็นมันไงแต่เครื่องมือพวกนี้เห็นเช่นกันเวลาใจเรานิ่งๆเนี่ยใจมันจะพัฒนาตัวเองเป็นเสาไฟฟ้าเป็นเครื่องรับเป็นจานรับสัญญาณมันก็จะรับคลื่นแล้วมันก็มีคลื่นจริงๆฮะคลื่นจากภายในตัวนั่นเนี่ยส่งมาตลอดซึ่งไปดูแล้วเนี่ยปรากฏว่าเออมนุษย์เรานี่เหมือนกันนะที่เราบอกว่าเราต่างเนี่ยอย่างเช่นศาสนาเนี่ยเออศาสนาชั้นศาสนานู่นศาสนานี้เนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องเดียวกันสายที่มีศาสนาเนี่ยเขาจะว่าเขาจะรอคำหรือว่าแรงบันดาลใจของพระผู้เป็นเจ้าแล้วมาตอนไหนมาตอนใจเขาสงบเรื่องเดียวกันผมไม่มีศาสนาไม่เป็นไรก็เรียกว่า intuition ไอ้ที่มันผุดขึ้นมา เนี่ยคือนิพพานปัญญา แล้วปรากฏว่าไอ้ความรู้ที่มาจากภาคเนี่ยเป็นความรู้ที่ดีที่สุด ประวัติศาสตร์มนุษยชาติเนี่ยการค้นพบการเรียนรู้ ที่เราต้องเรียนทุกวันเนี่ยมาจากตอนนี้หมดเลย ไอแซคนิวตันตอนที่นั่งเฉยๆและแอปเปิลมันลงลงมาเนี่ยทำไมอยู่ๆแบบ gravity มาเพราะว่าตอนนั้นนั่งใต้แอปเปิลไงสบายมันคลิกเองปรากฏว่าสิ่งที่ดีที่สุดมาตอนเราไม่พยายามอาร์คิมิดิสเหมือนกันที่ยูเรกาต้องไปหาเรื่องของทองจริงไม่จริงแล้วก็หาทางออกไม่ได้ไงเท้าเท้าเข้าไปเหยียบในอ่างน้ำปุ๊บน้ำไหลออกมาอู้ได้ละก็เอาของไปจุ่มน้ำเหมือนกันฮะตอนสบายเพราะฉะนั้นการที่เราฝึกสมาธิเป็นการจำลองเป็นการสร้างสิ่งแวดล้อมของใจให้อยู่ในภาวะนี้ฮะเพราะว่ามันจะไปคู่กันพอเราระหว่างที่เราคิดคิดคิดเนี่ยมันจะมันจะไม่ตกผลึกมันจะยังแกว่งแกว่งลอยลอยแต่พอนิ่งปุ๊บเนี่ยมันจะ connect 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 แล้วก็จะเกิดความผุดรู้เนี่ยเป็นคำตอบขึ้นมาเอง แล้ว ในชีวิตเราเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าเสียงที่มาจากข้างหลังเราอะ ฝรั่งก็จะมีสามคำฮะ id ego super ego นี่คำของซิกมันด์ฟรอยด์นะ id นี่คือสัญชาตญาณ ego ก็คือตัวเรา super ego นี่คือสิ่งที่มันเป็นเชิงศีลธรรม แปลสภาพวิธีคิดของเราคือ id เนี่ยก็คือเสียงที่มาจากภาคกิเลสโลภโกรธหลงไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปแคร์อะไรทำอะไรทำเลยไม่มีสติสมาธิเนี่ยจะพาเราไปสู่เสียงอีกด้านหนึ่งสิ่งที่มันอยู่ข้างหลังเราคือไอ้ตัว subconscious มันมาสองทางถ้าใจที่ไม่สงบเนี่ยจะไปรับคลื่นของฝั่งที่เป็นด้านมืดแต่พอใจสงบปุ๊บเนี่ยการปรับคลื่นเราจะไปรับด้านสว่างมากกว่า ศาสนาไหนก็ตามเนี่ยพอสงบปุ๊บนะดีหมดเลยเพราะฉะนั้นมันจะเป็นสากลฮะนี่คือแสดงให้เห็นว่าสิ่งที่พระเจ้าสอนเนี่ยเป็นสากล